ฉะนั้นถามว่าคนขอมเนี่ยคือคนเขมรปัจจุบันใช่ไหม ก็ตอบยากครับเพราะว่าอาณาจักรขอมเนี่ยไม่ใช่มีแค่ประเทศกัมพูชา
อ
คือถ้าย้อนกลับไปพันกว่าปีที่แล้วเนี่ย
ื ม อืมครับ
ประเทศกัมพูชาก็ยังไม่เกิด
ครับ
เวียดนามก็ไม่เกิดลาวก็ไม่เกิด
ไทยก็ยังไม่มี
ไทยก็ไม่เกิด เขาเป็นอาณาจักร อังกอร์
ใหญ่ทั้งหมดเลย
ก็คุมไปหมดถามว่าตรงไหนจะเป็นประเทศไทยไม่มีใครบอกถูกเพราะว่า มันพันกว่าปีมาแล้ว ฉะนั้น
อืม
ถ้าจะบอกว่าขอมคือกัมพูชา
มัน
ก็ไม่ใช่เพราะว่า
มันก็ไม่ใช่ดิ
ก็นี่ไงเราถึงมีพี่ไม้มีภูเพชรมีนารายณ์เจงเวง
อืม อืม
ถ้าเราย้อนกลับไปพันปีที่แล้วนะ มันไม่มีคำว่าสกลนคร
ไม่มี
ไม่มีประเทศไทยไม่มีกัมพูชา
ปราสาทวัดภูเนอะก็
ใช่ครับแต่เผอิญเนี่ยเมืองหลวงที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย พอมาเป็นปัจจุบันเขาอยู่ที่ประเทศกัมพูชา
อืม
คนก็เลยไปตีความว่า ขอมก็คือเขมรนี่แหละ
อื
ความจริง
ม
ไม่ใช่ครับอ่ะคราวนี้ถ้าเป็นยุโรป เรารู้จักคำว่าโรมันใช่ไหม
ค่ะโรมัน
ถ้าไปถามคนยุโรปว่าโรมันเนี่ยคือคนอิตาลีใช่ไหม คนยุโรปเขาบอกเอ้าโรมันก็ปกครองไปถึงประเทศอังกฤษฝรั่งเศสสเปนมันคุม
อืม อ๋อ
ทั้งยุโรปไปถึงแอฟริกา ไปถึงประเทศอิสราเอลไปถึงประเทศจอร์แดน
อืม อืม
คือมันคุมไปหมดทั้งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเป็นของโรมันหมดถามว่าโรมันตรงไหนเอาก็ชี้ตรงไหนก็โรมัน
อืม อ
แต่เผือิญเนี่ย
ม
อิตาลีเนี่ยกรุงโรมเนี่ยเขาเป็นเมืองหลวง
อืม
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนอิตาลีทุกคนจะเป็นลูกหลานโรมัน
อืม
ก็เหมือนอ่ะ คน อยุธยาทุกวันนี้ถามว่าใครเป็นลูกหลาน เอ่อเจ้า
เชื้อสายจากอยุธยามาโดยตรง
พิสูจน์ได้ไหม
อ่า
ก็มันก็พิสูจน์ก็ก็ก็ไม่มีใครพิสูจน์ได้
ก็ยากดูเหมือนกัน อ่า
ฉะนั้น
ครับ
ถ้าจะถามผมนะในทัศนะผมก็คือ เราอย่าเอาประวัติศาสตร์มาปนกับปัจจุบัน
อื
มันเป็นหนังคนละม้วนมันอธิบายกันไม่ได้
ม อื
แต่ทุกวันนี้เรามักจะเอาปัจจุบันเนี่ยไปประกบกับ
ม
ประวัติศาสตร์ซึ่งเวลามันต่างกันเป็นพันปี ถ้าประกบกันอย่างนี้ทะเลาะกันตายครับ
อ๋อไม่
ฉะนั้น
ไม่จบละ
จะต้องถ้าจะถามนะต้องย้อน พันปีที่แล้ว คำอธิบายจะเอามาใช้กับปัจจุบันนี้ไม่ได้
อืม อืม
ถ้าอาจารย์ทำอย่างนั้นนะ เขาถามว่าโรมันเอ้าคนอังกฤษเขาก็เป็นเขาก็เป็นส่วนหนึ่งโรมันไปถามไอ้ฝรั่งเศสเอ้าเขาก็มีไอ้สะพานโรมัน
เขาก็เป็นโรมันเออ แสดงว่าถ้าไปพูดไอ้อย่างนั้นน่ะสกลเนี่ยก็ใช่อ่ะ
ก็ก็ใช่ทั้งหมดแล้วครับ
ลาวเวียดนามใช่ทั้งนั้นน่ะ
ใช่ครับก็ เฮือนหินเฮือนหินอยู่ที่สวรรณเขตก็ใช่
ก็อยู่นี่ อ่า
ก็ก็ก็เหมือนโรมันเนี่ยแหละอาจารย์
อืม
ฉะนั้นโรมันกับขอมเนี่ย
นะ
เขาก็มาแบบเดียวกัน
อืม
คือทุกวันนี้ไม่มีแล้วโรมันมีแต่คนฝรั่งเศสคนอิตาลีเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับ ครับ
ฉะนั้นถ้าถามว่าใครเป็นขอม เอาก็เหมือนถามว่าใครเป็นโรมันตอบไม่ถูกครับ
ผมไม่ถูก
ฝรั่งเขาจึงใช้คำว่า ancient Khmer
อืม
ก็คือเขมรในโบราณโบราณ
อืม
เขาต้องบอกว่าประวัติศาสตร์คือประวัติศาสตร์ทุกวันนี้คือทุกวันนี้
อืม อ่า
ฉะนั้นแต่ของแต่ท่านผู้ชมจำนวนไม่น้อยเนี่ย ไปดึงประวัติศาสตร์มาทาบกับปัจจุบัน ซึ่งมันทาบกันไม่ได้ครับ
อืม อืม
มันคนละมิติเวลา
อืม
นี่ไงในเชิงเศรษฐศาสตร์เนี่ยอาจารย์เขาถึงมีคำว่า net present value ถ้าอาจารย์จะเอาค่าทองคำสมัยนั้นมาเทียบ
อืม
อาจารย์ต้องทำให้ค่าเงินเป็นปัจจุบัน
อ๋อ อ๋อ
ถ้าไม่งั้นเปรียบเทียบกันไม่ได้
ครับ
เช่นสมมติจะบอกว่าคนเงินเดือน แปดร้อย บาท ดีกว่าคนเงินเดือนหมื่นหนึ่งทุกวันนี้
อืม
ถ้าฟังเผินๆมันเทียบกันไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
อาครับ
อาจารย์ต้องเอา แปดร้อย บาทเนี่ยมาคิดค่าเงินเฟ้อค่าอะไรนั่น
อืม
แล้วมาเทียบให้เป็นปัจจุบัน เขาอาจจะเป็น
อืม
สามหมื่น ก็ได้
ครับผม อืม
ทางเศรษฐศาสตร์เขาจึงมีคำว่า ถ้าจะเอาอดีตมาเทียบปัจจุบันนะ
อา
อาจารย์ต้องแปลงค่าก่อน
อืม
เขาจึงมีคำว่า net present value
อืม
ฉะนั้นพอไปเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ย เราไม่มีเราไม่สามารถแปลงประวัติศาสตร์เหมือนเศรษฐศาสตร์ได้ คือประวัติศาสตร์เป็นเรื่องที่จบไปแล้ว
อืม ครับ
ใช่ไหมถ้าอาจารย์จะมาถามว่ากษัตริย์องค์นั้นเก่งกับองค์นี้ไหม
ไม่ได้
อาจารย์จะอาจารย์จะมาเปรียบยังไง เพราะเขาไม่เคยมาลบกัน เขาอยู่คนละสมัยถูกไหมอาจารย์
อืม อืมใช่
ใครจะบอกว่ากษัตริย์ที่หนึ่งเก่งกว่ากษัตริย์ที่สองก็พูดไม่ได้
อืม
เพราะว่าเขาไม่เคยรบกัน
ต่างกาล ต่างเวลาต่างสิ่งแวดล้อม
ต่างกันเวลาฉะนั้น ในความเห็นของผมนะ
เหตุการณ์
อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะว่า ห้ามเอาประวัติศาสตร์มาทาบใส่ปัจจุบัน
อืม
มันจะเข้าใจผิดกัน แล้วมันจะทะเลาะกันวุ่นวายไปหมด
อืม อืม
นี่ไง อย่างผมเคยพาเจ้าหน้าที่หลายคนเนี่ยราชการเนี่ย ไปทัศนศึกษาที่เสียมราฐ ผมต้องบอกเลยนะ อย่าอย่าไปถามไกด์เขากัมพูชาเขาว่า เฮ้ยเขมรเนี่ยแต่ก่อนเป็นเมืองขึ้นไทย
อืม หรือไทย
หรือไทยเป็นอะไร
อ่า
อย่าไปพูดเรื่องนี้
อย่าไปพูดการมงการเมืองไม่เอา
เรากำลังจะไปดูความรุ่งเรืองหลักฐานของประวัติศาสตร์เมื่อพันปีที่แล้ว
อืม
เราต้องทำใจให้กลับไปพันปีที่แล้วใช่
ย้อนกาลเวลาไปอ๋อ
ไม่ใช่เอาปัจจุบันไปเทียบ เดี๋ยวจะทะเลาะกัน
อืมอืม
เห็นไหมครับว่าการการจะพูดเรื่องประวัติศาสตร์ อย่าเอาปัจจุบันไปไปทาบหรือไปเทียบ
อืม อืม
มันจะทะเลาะกัน
ครับ ครับ นี่คือความเห็นของนักวิชาการภาคปฏิบัติแล้วก็ลงลึก มีอีกหลายประเด็นที่เขาซักมาก เช่นเขาบอกว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มาที่พิสารเริ่มสนใจคำว่าปราสาทขอมน่ะ
อืม
ที่สกลนคร แล้วมีคนถามว่าแล้วพิสารได้เคยไปดูของจริงมันประเทศอื่นมีไหม ไม่ใช่ว่าอ่านหนังสือมานะ เอาตาตัวเองไปเห็นแท้ๆเนี่ย
อ๋อ ครับ ก็ชัดเจนครับ
เช่นอะไรบ้าง
ผมผมไปทำวิจัยด้วยมือเลยนะ
อืม
แล้วไปหลายครั้งมาก
อ่าครับ
ก็คือพีระมิดของชาวมายา
พีระมิดมายา
ผมผมลงทุนบินไปเอง ไปนอนไปกินอยู่ตรงนั้น แล้วก็เขียนเว็บไซต์
<laughs>
ไปทำวิจัยเลยนะอ่า
อ่า อ่า
ผมไปยุโรป ผมก็ไปเก็บข้อมูล
พีระมิดมายา สองยุโรปอืม
เอ่อ เรื่องอาณาจักรโรมัน
ครับ
ผมเคยอยู่ที่อิสราเอล
อืมสามอิสราเอล
อิสราเอลเนี่ยคือจังหวัดหนึ่ง คือถ้าเทียบแล้วคือจังหวัดหนึ่งของอาณาจักรโรมัน
ครับ
คืออิสราเอลเนี่ยคือคืออาณาจักรหนึ่งนะ
อืม
ซึ่งโรมันเขาเรียกว่าจูเดียกับซามาเรีย
อืม
คำว่าอิสราเอลก็ยังไม่ได้เกิดอยู่ตรงนั้น ฉะนั้น ผมก็ไปศึกษาเรื่องของโรมัน
อืมสาม
ซึ่งมันอยู่ในพระคัมภีร์ไบเบิล
สามจุดละอ่า
อ่ะ ผมไปในสหรัฐอเมริกา
อืม
เขามีชนเผ่าโบราณเขาเรียกว่า Native American
อืม
หรือเราเรียกเขาว่าอินเดียแดง
ครับผม
อินเดียแดงก็มีสิ่งก่อสร้างแต่อินเดียแดงเนี่ย เขาเป็นชนเผ่าเล่ร่อน สิ่งก่อสร้างเขาเนี่ยจึงไม่ใหญ่โตเพราะว่าเขาพออาหารหมดเขาก็ย้าย
อืม อืม
แต่เราก็ยังเจอสุริยะปฏิทินอยู่ที่รัฐอิลลินอยส์
อืมครับ
ผมก็ ขับรถ ไปข้ามคืนข้ามรัฐไปดู
อืม
เพื่อจะไปดูว่าในวันวสันตวิสุวัตเนี่ยดวงอาทิตย์จะขึ้นตรงสุริยะปฏิทินไหมเห็นไหมครับ ชาวอินเดียแดงก็มีโบราณสถานที่เป็นสุริยะปฏิทินแต่เขาทำด้วยไม้
อืม
ผมไปที่ออสเตรเลีย
อืมห้าจุด
ก็ไปดูโบราณสถานของเผ่าโบราณเขา
อืม
ไปนิวซีแลนด์
หก
ผมก็ไปศึกษาเรื่องของชาวเมารีแต่ว่าชาวเมารีกับชาว
อืม
เอ่อ ออสเตรเลียโบราณเนี่ย เขาเป็นเหมือนกับคนเล่ร่อนเหมือนอินเดียแดงเหมือนกัน
อืม
ฉะนั้นสิ่งก่อสร้างเขาเนี่ย จะไม่ใหญ่โตนั้นเราเปรียบได้งี้ครับถ้าเป็นอาณาจักรเราไม่ย้าย
อืม
สิ่งก่อสร้างจะใหญ่
อืม
เช่นขอมชาวมายา จะใหญ่
อืม
ชาวอิสราเอลเป็นเมืองเยรูซาเล็มทั้งเมืองแต่ถ้าเป็นชาวที่เล่ร่อนเหมือนอินเดียแดง
อืม อืม
อาหารหมดก็ไป
อืม
โบราณสถานจะเล็ก
อืม
เห็นไหมอาจารย์นี่นี่ผมวิเคราะห์มา
นี่นี่หกจุดแล้วนะที่สันไปมีที่ไหนอีกไหมครับ
ครับ แล้วก็ เออผมยังนึกไม่ไม่ทันนะแต่ว่า หกจุดที่ว่าเนี่ยเป็นทวีปยุโรป
อืม
ทวีปเอ่อเอเชีย
อืม
ทวีปเอเชียกลาง แล้วก็ออสเตรเลีย
อืม
นิวซีแลนด์ เนี่ยชัดเจน
เขมรนี่ไปกี่ครั้ง
โอ้นับไม่ถ้วนครับกัมพูชาเพราะว่า ผมไปเนี่ยไม่ใช่ไปเที่ยวอย่างเดียวผมเป็นที่ปรึกษาองค์การสหประชาชาติ
อืม
ในประเทศกัมพูชา
อืมก็ไปอยู่ที่นั่น
สองหรือสามครั้งเอาก็ก็ไปนอนไปไปทำงานครับคือคือไม่ใช่ไปเที่ยวนะ
ไปอยู่ที่โน่น อ๋อ อืม
ผมไปทำงานแต่เผอิญเสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นวันหยุด
อืม
แล้วผมก็มีรถ มีรถของขององค์กรเขา
อืม
เราก็เติมน้ำมันเอง
อืม
จ้างคนขับจ่ายค่า โอ ที คนขับ
อืม
ก็ไปเก็บข้อมูลได้ครับ
อืมปราสาทวัดภูลาวใต้นี่ก็
เอาไปหมดแล้วครับ
อ่านับไม่ได้นับนับครั้งไม่ได้แล้วอ่ะ
เออ เออก็จนจนจน
<laughs> จนเมื่อย
คืออย่างนี้ครับปราสาทขอมแถวนี้เนี่ย
อืม
ผมผมไม่จำแล้วว่า
ไปหลายเที่ยว อ่า
กี่ครั้งแต่ว่าเห็นหมดแล้ว
อื
ครับ
ม
แล้วก็เออแล้วผมยังไปเห็นที่อินโดนีเซียอีก
อินโด
อ่าอินโดนีเซีย
อินนี่นี่เก้าจุดเลยนะเนี่ยที่ว่า
อินโดนีเซียเนี่ยมีโบราณสถานของชาวฮินดู
อืม
แล้วฮินดูเนี่ยดียังไง ผมเลยรู้เลยครับว่า อารยธรรมของเราเนี่ย เป็นฮินดูกับพุทธมหายาน
โอ้
เขามาทางเรือครับ
อืม
เออเออโทษผมเป็นนักเรียนเก่าอินเดีย ผมก็เห็นโบราณสถานที่อินเดีย
อ๋อ ที่อินเดีย
ไอตอนนั้นเป็นนักเรียน
อ่าครับ
อ่าก็เห็นก็แสดงว่าอารยธรรมของอินเดียเนี่ยเขามาทางเรือ
อืม
มาด้วยการค้าขายหรือขยายอาณาจักร
อืม อืม
มาตั้งอาณาจักรอันแรกๆเลยนะที่เกาะชวา แถวเกาะแถวนั้นน่ะซึ่งทุกวันนี้เรียกอินโดนีเซีย
ครับ
แต่สมัยนั้นเนี่ยเขาเรียกชื่อว่าวิชายาอาณาจักรอะไรศรีวิชัย
โอ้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 ที่เข้ามาทางใต้อ่าอ่าเข้ามาทางใต้
อ่าศรีวิชัยอ๋อติดติดปากอ่ะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกวิชายา
อ่า
ศรีวิชายาก็คือศรีวิชัย
อ่า
คราวนี้ศรีวิชัยเนี่ยเป็นจุดเขาเรียก stop ถ้าเป็นสถานีก็คือ stop ครั้งที่หนึ่ง
อืม
คราวนี้จริงๆเนี่ยอินเดียเขาอยากไปค้ากับจีน แต่ว่าพรมแดนอินเดียกับจีนติดกันก็จริงแต่ข้ามภูเขาหิมาลัยข้ามยาก
อืมครับ
เป็นทะเลทรายเป็นป่าทึบแต่มาทางเรือเนี่ยเขาใช้ลมตะวันตกเฉียงใต้
อืม
คือหน้าฝน ฉะนั้นถ้าอาจารย์จะไปจีนเนี่ยนะ ทีเดียว direct flight flight เดียวไม่ถึง
ไม่ได้ไม่
เพราะลมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยมันพัดแค่สี่เดือน
อืม ครับ
อาจารย์ต้องมาหยุดที่ชวา
ชวาก่อน
หยุดแล้วก็
รอ
ได้ลูกได้เมียทั้งเบิร์นเรือนแล้วก็รอให้ลมตรงเนี้ยพาไปอีกทีหนึ่ง
อ่า หวนกลับ อ่า
แล้วถ้าจะกลับอาจารย์ก็ต้องรอฤดูหนาว
โอ
ให้ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดกลับมา
้ อืมอืม
มิน่าเนี่ยครับกระทรวงพาณิชย์หอการค้าเนี่ย
อืม
โลโก้ของเขาคือเรือสำเภา
เรือเรือสมอง
เขาเรียกว่าลมสินค้าอาจารย์เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ
อ่าเออเคยได้ยินเด็กๆก็ได้ยินนะ
ภาษาอังกฤษเขาเรียก trade wind
อ่า
นี่นี่คือที่มาของลมสินค้าก็คือเอาลมเนี่ยไปค้าขายกัน
อืมครับ ครับ
ฉะนั้นพอจะไปถึงจีนยังไม่ถึงอีกต้องไปหยุดที่ไอเวียดนามอีก
อืม อืมครับ
ก็กลายเป็นอาณาจักรจาม
อ๋อ
คราวนี้ทุกครั้งที่หยุดเนี่ยเขาหยุดกันเป็นหลายเดือน
อืม
คราวนี้พอหยุดแล้วตั้งบ้านเรือนบางคนก็อยู่เลย ก็เลยกลายเป็นอาณาจักรขึ้นมาใหม่
เห็นเห็นว่าที่เวียดนามนี่พี่สังก็ไปไปดู
เอาเวียดนามก็ไปบ่อยแล้วครับ
ไปเออมีทรงมีเซินนี่ไป
ตัวหมีเซินเนี่ยยังไปไม่ถึงแต่ว่าที่อื่นเนี่ยผมผมไปเห็นพิพิธภัณฑ์ที่ดานัง
อืม อ่า ดานังอ๋ออ๋อใช่
เขาเอาของหมีเซินเนี่ยมาเก็บไว้ที่นั่น
อ๋ออ๋อเดี๋ยวไปด้วยกันคราวนั้นก็ไปด้วยอืม
คราวนี้ ผมก็ไปสมัยนั้นก็ไปประชุมไปอะไรอยู่บ่อยนะ
อืม
แล้วก็ไปดูพิพิธภัณฑ์ดานังก็เลยรู้เลยว่าจามเนี่ย เป็นลูกคนแรกของอินเดีย
อืม
เป็นลูกคนแรกอินเดียแล้วอาณาจักรจามเนี่ยกินมาถึงสวรรณเขต
อืม
ฉะนั้น พระธาตุอิงฮังเนี่ยถึงเป็นศิลปะจามไม่ใช่ขอม
อืม
ทำไมผมนึกกล้าพูดได้ว่าจามไม่ใช่ขอม ขอมเนี่ยนะรูปสลักเนี่ย จะไม่มีการร่วมเพศ
อืม
ขอมเนี่ยจะมีการแสดงอำนาจ
อืม
การรบ ชีวิตทำหาปูหาปลาแต่เรื่องการร่วมเพศไม่มีแต่จามเนี่ยเขารับอิทธิพลอินเดียมาโดยตรง
อืม เขาอาจจะได้เป็นเรื่องของ
เออเขาเป็น
กาลามสูตรมา
อ่าเขาเป็นการเขาเป็นอะไรเออกามสูตร
กามกามสูตรอืม
ฉะนั้นปราสาทอิงฮังเนี่ยจึงมีภาพสลัก ท่าร่วมเพศเนี่ยเยอะเลย
มันเป็น เอ่อ รูปเคารพของ เอ่อ ศิวลึงค์กับกับโยนีเพราะเขานับถือ
ครับ อ่า
ถ้าไม่มีสองอันนี้ก็
เขานับถือครับใช่ครับ
สร้างโลกไม่ได้
ใช่ แล้วศิลปะจามเนี่ยไม่เหมือนศิลปะขอม
อืม
ดูดูเผินๆอาจจะเหมือนกัน
อืม
แต่ถ้าดูลึกๆแล้วเนี่ย
ต่างกัน
ต่างกันครับ
อา
แล้วรูปสลักของจามเนี่ยการท่าล่าลำเนี่ยจะเป็นท่ายากคือโอ้โหแบบพลิกซ้ายพลิกขวาแต่ขอมเนี่ยลำธรรมดา
อืม อืม อ่อนช้อย
ครับ
อ่อนช้อย อืม
ฉะนั้นจามเนี่ยเกิดก่อนขอม
อืม
เพราะว่าได้รับอิทธิพลโดยตรงจากอินเดีย
นี่ก็ สิบสอง จุดแล้วนะ
ก็ลองนับดูอะไร
เออเดี๋ยว เดี๋ยวผมนับแล้ว สิบสอง จุดแล้ว อย่างต่ำนะเนี่ย อัฟ อัฟกานิสถานใช่ไหม
อ่ะเออโอ้เกือบลืม
เออเนี่ย ๆ ๆ อัฟกันที่พี่สันไป
อัฟกานิสถานเนี่ยที่ผมไปเนี่ย
ไปเป็นที่ปรึกษา ยู เอ็น ใช่ไหม
ใช่ครับไปทำงานในเอ่อ
เออ
ยู เอ็น Mission ตรงนั้นเนี่ยมีประวัติศาสตร์สองยุค
อืม
ยุคแรกเลยพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช
ครับผม
ก็มาสร้างบ้านสร้างเมืองเดี๋ยวนี้ป้อมค่ายเขายังอยู่นะ
ครับผม
อีกอันหนึ่งเป็นยุคของพระเจ้าอโศกมหาราช
อื
ที่เอาศาสนาพุทธเนี่ยไปให้ฝรั่ง
ม ครับผม
คืออเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยท่านเป็นฝรั่งเป็นชาวกรีก
ครับผมครับ
ตอนที่ท่านหมดอำนาจไปแล้วเนี่ยแม่ทัพในกองกทหารจำนวนมากเนี่ยก็ไม่ได้กลับไปกรีก
อ๋อ
ก็คล้ายๆว่าอยู่แล้วมันอยู่สบาย
ก็ได้ลูกได้เมียอยู่นั่นไป
ก็ก็ได้ลูกได้มีอยู่จนกระทั่งทุกวันนี้เนี่ยเขายังมีชาวอัฟกานิสถานที่ตาสีฟ้า
อืม อา
หัวแดงๆเป็นฝรั่งแล้วเขาก็บอกเลยเขาเขาเนี่ยเป็นกรีกเขาไม่ได้เป็นอัฟกันแต่เผอิญเขามาตกค้างอยู่ที่นี่
ครับ ๆ อื ม อืม ครับ ๆ
ฉะนั้นพอพระเจ้าอโศกถือพุทธไปก็เลยเอาศาสนาพุทธเนี่ยไปให้ฝรั่ง
อืม
ฝรั่งก็ไปสลักรูปพระพุทธเจ้า
อืม
คู่กับเทพเฮอร์คิวลิสก็มีคือคือคนกรีกเนี่ยเขาชอบแกะสลักอยู่แล้ว
อ๋อ ครับผม
เดิมเนี่ยสมัยพุทธกาลจริงๆเนี่ยเราเราค้นไม่พบพระพุทธรูปนะ
ครับผม
มีแต่คำสอนแต่เพราะกรีกเช่นอะไรพระเจ้าอะไรที่ที่ไปไปทายปัญหากันนะนะ
อ๋อ พญามิลิน
อ่าเขาเขาเขาเป็นฝรั่งนะเขาเป็นกรีก
ทาเมนเดอร์ อ่า ทาเมนเดอร์อ่า พญามิลิน
ยุคนั้นเนี่ยมีการสร้างพระพุทธรูปสลักด้วยหินอ่อนมั่งสลักด้วยหินอะไรต่างๆเราจึงมีพระพุทธรูปองค์แรกของโลกเนี่ยอยู่ที่หุบเขาบาบียัน
อืม อ๋อ อ๋อ
ที่ใหญ่ที่สุด
อ๋อ ที่ว่า เอ่อ ตั้งขึ้น ล แล้วก็โดน
แล้วก็ตอนนี้ถูกทำลาย
อืม
แล้วพระพุทธรูปองค์นั้นเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยยังอยู่ในบันทึกของพระถังซัมจั๋ง
อา ใช่
พระถังซัมจั๋งเนี่ย
อืม
แสวงบุญมาแล้วก็บันทึกไว้ว่า
ผ่าน ผ่านเส้นนี้ อา
เห็นพระพุทธรูปองค์นั้นแล้วบอกว่าเห็นอีกองค์หนึ่งจมอยู่ใต้พื้นทราย
อืม อ๋อ
แต่พระถังซัมจั๋งไม่ได้จับ จี พี เอส ไว้ท่านบอกว่าแถวนี้แหละแต่คำว่าแถวนี้แหละของพระถังซัมจั๋งเนี่ย
อืม อืม
คือคำว่าแถวนี้แหละของคนโบราณเนี่ย
มันก็ไม่รู้ตรงไหน
ตีความยาก
อ่า
แต่ว่าตอนนี้นักโบราณคดีฝรั่งเศสกำลังค้นพบอยู่ครับกำลังค้นหาอยู่
อืม ที่พี่สารพูดมาเนี่ยผมนับดูแล้วเนี่ยมันมากกว่า สิบสามจุดสิบสาม ประเทศ สิบสาม แห่ง บางแห่งก็ไปหลายเที่ยว ลาวนี่ก็ไม่ต้องนับว่าไปกี่ครั้งเขมรก็ไม่ต้องรับเออไม่ต้องนับอินโดนีเซียเนี่ยก็ไม่ต้องนับ
ครับ ออสเตรเลียเนี่ยสี่ครั้ง
อ่าเพราะฉะนั้นแต่ละที่ที่ไปนี่ไปแบบเห็นด้วยตาตัวเองวัดด้วยมือแล้วก็ไม่ได้อ่านตำราอย่างเดียวอ่านตำราแล้วก็ลงไปพิสูจน์งั้นการพิสูจน์อันนี้เนี่ยใช้การเวลามาถ้าเริ่มจากปีสองหนึ่งนะพี่สาวเนี่ยมันปีหกสามนะสี่สิบปีอะ
โอ้ เออ ปากีสถานผมก็ไปกับลืม
เออเอาปากีก็สิบสี่
ปากีผมไปเมื่อปี
อืม
สองเจ็ดสองแปด
อืม
ไปเป็นที่ปรึกษาให้กับองค์การ ยู เอส เอ ไอ ดี
ครับ
ทำเรื่องของระบบชลประทาน
โอ้ครับ
แต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยผมก็ไปดูตามนั้นเพราะว่าปากีเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช
อ๋อครับ
และเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้าอโศกมหาราช
อืม
เพราะสมัยก่อนเนี่ยประเทศปากีไม่มีตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าดินแดนคันธาราช
อืม โอ้ครับครับ
ซึ่งชาวกรีกก็ปกครองอยู่แถวนั้นฉะนั้นถ้าว่าไปแล้วเนี่ยผมได้เห็นอารยธรรมต่างๆเหล่านี้ด้วยตาตัวเอง
อืมสี่สิบปีอะ
ได้สัมผัสได้สัมผัสด้วยตัวเอง
<laughs> เออ
แล้วก็คราวนี้วิธีเก็บข้อมูลผมเนี่ยผมมีวิธีครับส่วนใหญ่เพื่อนร่วมงานของผมที่ทำงานเกี่ยวเรื่องของวิศวกรรมชลประทานเรื่องการเกษตรเนี่ยชาวต่างประเทศ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขามี hobby มีงานอดิเรก
อืม
งั้นตอนเย็นๆเนี่ยเราจะมานั่งดื่มกันแล้วคุยกัน
อ่า
คราวนี้ส่วนใหญ่เราจะไม่คุยเรื่องการเมืองเรื่องศาสนา
อืม ไม่คุย
เดี๋ยวจะมาเราไม่คุยแต่เราจะคุยกันเรื่องว่าคุณเนี่ยสนใจ
อ่า อ่า
hobby อะไร
อ่า
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาสนใจทางด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดี
อ้าวเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าฝรั่งจำนวนมากเนี่ย
อืม
งานอดิเรกของเขาเนี่ยคือประวัติศาสตร์โบราณคดีเขาบอกมันสนุก
อ๋อ
มีหน้าเนี่ยครับ Discovery Channel เอ่อ National Geographic พวกเนี้ย History Channel เนี่ยฝรั่งเขาเป็นคนทำ
อืม มันถึงโด่งดังต่อเนื่องกันมาเนาะ
อาจารย์สังเกตว่าภาพยนตร์ฝรั่งเนี่ยเขาจะอิงประวัติศาสตร์เยอะมาก
อืมใช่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 
เชื่อไหมอาจารย์ ภาพยนตร์เช่น
เออ
เรื่องเบนเฮอร์
เบนเฮอร์
เรื่องศึกระฆังทอง
มัมมี่
เรื่องมัมมี่เรื่อง
เอ่อ
คือฝรั่งเขาชอบสไตล์นี้
จูนเวิร์น
ใช่ครับฉะนั้นผมเลยคุยเขาเนี่ยถูกคอกัน
<laughs> เออ
ถูกคอกันยังไง
งั้นก็แสดงว่าได้แลกเปลี่ยนความรู้
โอ้ได้แลกเปลี่ยนเยอะมากครับ
ซึ่งแต่ละคนที่เป็นที่ปรึกษาระดับนี้เนี่ยมันต้อง
คือ ก็ก็
expert มากๆเลยนะเนี่ย
ใช่ครับแล้วแต่ละคนเนี่ยก็เอาความรู้ของตัวเองเนี่ย
มาแลกกัน
มาแลกกันถ้าอันไหนตรงกันนะก็แสดงว่ามันมันมันค่อนข้างจะใช่
อ่า
ถ้าไม่ตรงกันก็ต้องกลับไปคิดกันว่า
อ่า
มันมันคืออะไร
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะตรงกันเพราะว่าเราไปเห็นสิ่งเดียวกันอย่างผมนั่งอยู่ที่อิสราเอลเนี่ย
อืม อืม
ผมเห็นนั่นเห็นนี่ผู้เชี่ยวชาญชาวอิสราเอลที่เขาจบปริญญาเอกด้านโบราณคดีเนี่ย
อ๋อ เขาก็อัดมา
เขาเขามานั่งคุยกับผมเลยเพราะว่าตอนที่ผมไปอยู่ที่อิสราเอลเนี่ยทางเจ้าของทุนเนี่ย
อ๋อ
พอวันหยุดเนี่ยเขาถามผมว่ายูอยากจะคุยกับใคร คือคนอิสราเอลเนี่ย เขาไม่อยากให้เราไปกินเหล้ากินยาเละ
อ๋อครับ
เขาอยากจะให้เราเนี่ยทำอะไรที่เป็นประโยชน์อ่ะ
แก้เหงา แก้เหงา แก้เหงา
เขาถามว่าคุณอยากคุยกับใคร
อืม
ผมบอกผมอยากคุยกับ professor ด้านประวัติศาสตร์ ของพระคัมภีร์ไบเบิลของวรรณคดีบอกไม่ยาก
อืม เดี๋ยวจัดให้ <laughs>
เขาเขาเขาจัดให้ ให้ผมนั่งคุย แล้วคนอิสราเอลเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พูดภาษาอังกฤษได้ดี
อ๋อ
ก็เลยคุยกันสบาย ผมก็เลยได้ความรู้
อืม
ตรงจากผู้เชี่ยวชาญที่จบปริญญาเอกด้านโบราณคดีเห็นไหมครับว่า
อืม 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 ก็มือ มือระดับต้น ๆ ของโลกอะเออ
ฮะ งั้นผมเนี่ยได้ได้พบกับ คนระดับต้นๆของโลก
อืม
แล้วเพื่อนร่วมงานที่ผมอย่างไปไปอบรมเนี่ย ผมก็มีเพื่อนร่วมงานมาจากประเทศนั้นประเทศนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาเป็นข้าราชการ
อืม
คนเหล่านี้เนี่ยถ้าเป็นนักวิชาการเนี่ย เขาจะมีงานอดิเรกทุกคน
อืม
แล้วงานอดิเรกก็จะมาสไตล์นี้
อืม
ประเภทค้นคว้า แล้วคุยกันเรื่องแบบนี้คุยกันสนุกนะคุยกันได้ทุกคืน
เออ เออ
เพราะอะไร เพราะแต่ละคนเอาเอาข้อมูลมาแชร์กัน
มัน มัน